สวัสดีครับมาทดสอบอินเวอร์เตอร์ขนาด 3,000 วัตต์ 48 โวลต์ กับเครื่องซักผ้าซัมซุง ขนาด 15 กิโลกรัม นะครับ เนี่ยเต็มเครื่องเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ตอนซักนะครับ มาดูกันว่ามันจะ กินไฟเท่าไหร่ นี่ลุงตั้งเครื่องไว้ข้างนอก ยังไม่ได้ย้ายมาข้างในนะครับ อันนี้ตอนปั่นนี่ไอตอนซักนี่ยังไม่มี การขึ้นโหลดเลยนะครับ โหลดไม่ขึ้นเลยนะครับ ยัง ต้องดูตอนปั่นอีกทีนะนี่ตอนซักนี่โหลดไม่ขึ้นนะครับ กับแบตเตอรี่4ลูก แล้วก็โหลดไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนปั่นนะว่าจะกินโหลดเท่าไหร่นะครับ ได้เริ่มปั่นแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มปั่นแห้งแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องมันปั่นแล้วนะครับแต่ว่าทำไมมันไม่กินโหลด โหลดไม่ขึ้นเลยนะครับไม่เหมือนตอนรีดผ้าได้โหลดขึ้น 25% เลยนะครับ แต่ในเครื่องซักผ้านี่นิ่งเลยนะครับ ตอนนี้มอเตอร์ปั่นแห้งทำงานแล้วแต่ทำไมมันโหลดไม่ขึ้นนะครับ แบตเตอรี่4ลูก งงมากเลย แสดงว่า จ่ายโหลดน้อยมากนะครับ กินไฟน้อยมากเป็น เครื่องซักผ้าแบบอินเวอร์เตอร์นะครับ มาดูปั่นแห้งอีกหนึ่งรอบนะครับว่าจะกินโหลดเท่าไหร่นะครับ รอบเมื่อกี้ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวดูรอบนี้จะขึ้นหรือเปล่า ตอนนี้หมุน เต็มที่หรือยังไม่รู้ ยังไม่เต็มที่นะครับ มันเป็น เครื่องซักผ้าแบบอินเวอร์เตอร์นะครับดูเนี่ย digital inverter technology รุ่นนี้ นี่ครับมันหมุน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่ากินโหลดเท่าไหร่ โหลดไม่ขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าเครื่องซักผ้ารุ่นนี้ประหยัดไฟมากเลย ไม่มีผลเลย โหลดไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่เหมือนกับรีดผ้า รีดผ้าในโหลดขึ้นเยอะมากเลย จุด 25% แบตเตอรี่ไม่กระเพื่อมเลยนะครับ เสียงเครื่องซักผ้าหมุน ปั่นแห้ง แต่ทำไมโหลดไม่ขึ้นเลยนะครับ เสียงเครื่องซักผ้าหมุนอยู่ แต่ว่าไม่มีโหลด โหลดไม่ขึ้นเลย แสดงว่ากินไฟน้อยนะครับ ลุงกัญต่อปลั๊กมาถึงเครื่องซักผ้า เห็นไหมครับเนี่ย หมุนขนาดนี้แต่มันไม่กินไฟนะ โหลดไม่ขึ้นเลยนะครับ มันเป็นเครื่องซักผ้าแบบอินเวอร์เตอร์นะครับ มันเลยไม่กินไฟด้วย คิดว่านะ วันนี้ลุงกัญมาทดสอบอินเวอร์เตอร์กับแบต 2 ก้อน ตอนนี้กำลังซักผ้าอยู่ แบตตอนนี้อยู่ที่ 46 โวลต์ ไฟ 229 ตอนนี้โหลด ขณะที่เครื่องซักผ้ากำลังหมุนอยู่เนี่ยโหลด 4-7% 50 เฮิรตซ์ ไฟ 45-46 โวลต์นะครับ ตอนนี้กำลังปั่นเครื่องซักผ้าอยู่ แดดช่วงเช้า แผง 2 แผง ตอนนี้โวลต์มาอยู่ 74 โวลต์นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่ 46 โวลต์ เราจะลองชาร์จดูนะครับ ชาร์จลงแบตนะครับ จะได้เปิดชาร์จลงแบตแล้วนะครับ ยัง 46.9 เหมือนเดิม ตอนเช้ามาแดด เหลืออยู่ 46.6 โวลต์